เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับกลับมาพบกับครูโด่งอีกครั้งในช่องครูโด่ง Coin นะครับ ครับผมช่องครูโด่ง Coin นอกจากจะเป็นช่องที่แบ่งปันความรู้ทางด้านเหรียญกษาปณ์หรือว่าธนบัตรนะครับให้กับเพื่อนๆพี่น้องที่เป็นนักสะสมมือใหม่แล้วเนี่ย บางครั้งครูโด่งก็มีการประกาศรับซื้อเหรียญเพื่อนำมาสะสมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่ครูโด่งจะมาบอกกับเพื่อนๆพี่ๆน้องนะครับว่าครูโด่งก็จะมาประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นเหรียญกษาปณ์เนี่ย ครูโด่งก็จะรับซื้อส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นเหรียญพวกเหรียญ error coin นะครับวันนี้ครูโด่งจะมาประกาศรับซื้อเหรียญ2บาทสีเงินนะครับเหรียญ2บาทสีเงินของในหลวงรัชกาลที่9แล้วก็บอกกับเพื่อนๆพี่น้องไม่มีความผิดปกตินะครับไม่ใช่เป็นเหรียญ พระเศียรตรงอะไรแต่อย่างใดเหรียญธรรมดาเนี่ยนะครับเป็นเหรียญ2บาทสีเงินถ้าเกิดใครมีเหรียญ2บาทสีเงินนะครับก็สามารถติดต่อครูโด่งมาได้นะครับที่โด่ง SC2375 แล้วก็มาที่ Facebook แฟนเพจครูโด่ง Coin แล้วก็มีช่องทางอีกหนึ่งช่องทางนะครับก็คือ Line ID นะครับ สำหรับเหรียญ2บาทสีเงินนะครับ จะถูกผลิตมาตั้งแต่ปี 2000 นี่ 2000 นี่ครับขออนุญาตนะครับ2548 49 แล้วก็ 50 นะครับ3ปีพศ ทั้ง3ปีพศนี้ก็บอกกับเพื่อนๆพี่น้องนะครับตอนนี้ หาแทบไม่ได้ในระบบหมุนเวียนแล้วนะครับหาแทบไม่ได้ในระบบหมุนเวียนแล้วก็ถ้าเกิดใครเจอก็เก็บเอาไว้ดีนะครับของแบบนี้ดีนะครับเพราะว่าไม่มีแล้วก็ไม่มีการผลิตเพิ่มเติมมาแล้วด้วย เหรียญที่ครูโด่งมาประกาศรับซื้อนะครับต้องขออนุญาตนะครับเนื่องจากว่าตอนที่ครูโด่งสะสมใหม่ๆนี่ คือเราก็รับซื้อมาช่วงนั้นนะครับเหรียญหนึ่งก็ ปี 2548 แล้วก็ 49 ครูโด่งก็ซื้อมาอยู่ที่3บาทนะครับก็ได้มาเป็นพันเหรียญน่ะตอนนั้นได้มาเป็นพันเหรียญนะครับตอนนี้ 2548 49 เนี่ยยังไม่ได้รับนะครับยังไม่ได้รับเพราะว่าคือเรามีเป็นพันเหรียญอย่างที่บอกนะครับครูโด่งไม่ได้เป็นพ่อค้าเนาะครูโด่งซื้อมาก็เนื่องจากว่าความรักความชอบโดยส่วนเนี่ยมีเป็นพันเหรียญเนี่ยครับผม เนี่ยเห็นเนี่ยมีเป็นพันเหรียญนะเนี่ย เห็นไหมครับ แล้วก็แต่ว่าเหรียญที่ครูโด่งรับซื้อนะครับ ครูโด่งรับซื้อเหรียญ2บาทนะครับปี 2550 ถ้าใครมีเหรียญ2บาทปี 2550 นะครับ เนี่ยธรรมดานะครับเหรียญครูโด่งรับซื้ออยู่ที่5บาทถึง6บาทนะครับ5บาทถึง6บาทถ้าเกิดมีนะครับก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆถ้าเกิดมีก็สัก10เหรียญบ้าง20เหรียญบ้างมันจะได้คุ้มกับค่าส่งนะครับถ้าเกิดใครมี100เหรียญนี่ก็รับพิจารณาเป็นพิเศษนะครับก็อยู่ที่5บาทถึง6บาทนะครับแต่ถ้าเกิดเหรียญสวยหน่อยก็ราคาก็จะสูงขึ้นรับเฉพาะปี 2550 นะครับก็เนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่ถือว่าหายากนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเหรียญปี 48 49 48 49 คือครูโด่งมีเป็นพันเหรียญนะครับมีเป็นพันเหรียญเพราะฉะนั้นก็ไม่รู้จะเอามาทำไมอีกนะครับเยอะไปหมดเลยเพราะเราไม่ใช่พ่อค้าเนาะ เข้าใจกันนะครับคลิปนี้ถ้าเกิดใครมีปี 2550 เนี่ย ก็สามารถทักทายพูดคุยกันเข้ามาได้แต่ถ้าเกิดใครมี2เหรียญ3เหรียญ5เหรียญคิดนะครับเหรียญ10เหรียญก็50บาทค่าส่งอีก50บาท40บาทอย่างเงี้ย มันไม่คุ้มนะครับถ้าเกิดใครมีเหรียญปี 2550 ครูโด่งรับซื้อนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครมีเหรียญปี 2550 และมีเหรียญ10บาทปี 2541 บ้างอะไรบ้างมาผสมกันอย่างเงี้ยก็น่าสนใจนะครับถ้าเกิดใครมีก็ไม่ผิดแปลกนะครับแค่ดูพศเท่านั้น 2550 ก็รับซื้อนะครับ ง่ายๆเลยแต่ ถ้าเกิดใครมีเหรียญ2บาทสีเงินนะครับไม่ว่าปีพศไหนถ้าเป็นพระเศียรตรงอันนี้ขออนุญาตเอาเหรียญ Error Coin ก่อนนะครับถ้าเกิดเป็นเหรียญ Error Coin พระเศียรตรงก็ 2,000 บาท ขั้นต่ำ 2,000 บาทแต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญปั๊มเคลื่อนปั๊มซ้อนปั๊มทับกันมานะครับก็ได้ราคาอีกนี่คือข้อมูลสำหรับ EP นี้นะครับก็ลองดูนะครับถ้าเกิดมีก็สามารถแบ่งปันกันได้เนาะ นี่ครับผม เหรียญ2บาทสีเงินรับซื้อปี 2550 นะครับ สำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขนะครับฝนตกถนนลื่น ข้าวของแพงค่าแรงต่ำ ก็ save เงินกันไว้หน่อยเนาะหารายได้เพิ่มเติมมันเอานะครับเรื่องเหรียญก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับสำหรับการสร้างรายได้เพิ่มเติมสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีขอบคุณครับ
I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you.